ผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดครับ เอาพอกันดีแล้ว จานเปียกแต่นำมาบอกว่าอย่าเฝ้าใช้อย่าเฝ้าใช้เสือ
วาย
นี่มันเจ้า น้ำมันไว้แต่บ่เขาสิ
อาบน้ำเพิ่งเสร็จครับ
อาบน้ำเพิ่งเช็ด
น้ำมัน
จานเปียก
น้ำมันนะ
ยัง ลูกน้องคือเมื่อเพี้ยทั้งหลังแต่ลูกน้องจะได้ยังไง
เมื่อนี้ เมื่อนี้เมื่อนี้เมื่อนี้สิพาจานเปียกไปเต้นหน้าห้านมื่อนี้ มื่อนี้ห้องมือพักผ่อนเขาจะไปเต้นหน้าห้านมื่อนี้พี่น้อง
บ่แม่นเขาเห็นอะไรที่บอก
ผมจะใส่หมวกนี่ละไป
เจ้าเอาขึ้น
แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปได้คือเป็นเบิ่งหรอก
ลูกน้องเมฆคือมาเพี้ยอย่างทั้งหลัง
ว่าจะพาเมียไปเต้นหน้าห้านนี่นะ
ไม่เขา
สิพาไปสะเบิดผู้ใดอยู่หน้าพี่ผู้ใดบ่ฟังความอ่ะ
เขาซาคือซาเขา เขาซาคือซาเขาครับ
ผู้ใด ผู้ใดบ่ฟังความสะเบิดเลย
คนละบ่
สะหญ้าสะขี้ตมบอกมันเป็นแผนความหมายอ่ะ
เอาออกตัวมองหันที่ว่าเป็นของเขาเห็นบ่ครับ
เขาจะ เออเขาจะจิได้ย่างสะดวก
ซะมองหันออกคือว่ามองหันเป็นของเขา
เอาเลยเบิด มันบ่ได้เบิด
ครับ
เจ้าการของเขาได้บอกเขาสิ
บ่นะ
คิดเบิ่งดีๆ
เจ้าน่ะคิดเบิ่งดีๆ
เอาขึ้นไปพ่อซั่นเด้
เจ้าขึ้นไปเบิ่งไม้ก็นา
เอามาถามนั่นนี่ว่านั่นหนุ่ยเอาได้เด้ เอาไปฝากนั่นหนุ่ยไว้ของเขา
โอ้ยจำได้จำหนึ่งข่อยมาสิไปวางไว้หม่องคนเนาะว่าไป ผมเป็นเป็นคนนั่นอันที่อันนั้นแต่ แม้แต่ลูกอมก้อนเดียวผมยังบ่ไปวางไว้เลย <laughs> ผมอยากคนกินน้ำนะ
เขาเห็นบางเห็นบางก็
บ่ผมไม่ได้ไปวางไว้
นั่นหนุ่ยไปวางไว้ตลอด
จานเปียกพี่น้องวันนี้ผมพามาเบิ่งจานเปียกจานเปียกโอ้ดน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 
เสริมสวยกันครับ
ดนกลับมาพี่น้องโอ้พี่น้อง เอฟ ซี ตอบรับดีมากเลย
ขอบคุณครับ
พี่น้องคนเป็นห่วงเป็นใย
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับแม่นก็ตอนนี้ก็จะอาจารย์เปียกก็กำลังกินนี่จะกินตาเบิร์ดอยู่ประมาณสองหมื่นครับ พี่น้องผู้ใดเป็นห่วงเป็นใยแล้วอีดีกับมาใช่นี่แท้เล่าเลยเด้อครับ <laughs>
เบิร์ดเป็นหนีก่อน
เออจารย์เปียก
จานเปียกเป็นหนีจานเบิร์ดเตะ
เออจารย์เปียกเป็นหนี้ต้าวเบิร์ด
แม่นครับ เป็นมีบ้างพักรักษาตัวบ้างหันแล้วครับ
เป็นหนี้อยู่ประมาณสองสามหมื่นนี่แหละพี่น้อง ไม่ใช่หนี้แทนเล่าเลยเด้อครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ตนชาติแล้วในงานกับบริเหตุ ขาก็ได้ฉีดยาลูกก็ต้องไปเรียนหนังสือ โอ้
ขากับเสียเมียก็หาย
ขาก็เสียเมียก็หาย
ถูกต้องเลยครับ
ขาก็เสียเมียก็หายเนี่ย
แขนสองโก้เลยครับ
ว่าคิดฮอดคิดฮอดเขาอยู่บ่ ฮะ จัดยัก
ครับ
คิดฮอดเขาอยู่บ่
ไปไหนอีก
ฮะคิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอดอยู่ครับ
คนได้ดิ
อ๋อ
คิดฮอดคิดฮอดครับ
ผู้ใดผู้ใดเพิ่นบอกคือจังคนนี้หลายคนเนี่ยผู้ใดผู้ใดว่าซั่นโอ้
โอ้ยกระบอกอะไรคิดฮอดอยู่คิดฮอด
บ่ได้เทศเลยมามาเผาเจ้าของเพิ่นนี่
มีผู้เดียวเหรอครับ
บ่ผู้ใด
ฮะ
ซื้อบ้างได้ล่ะ ชื่อว่าไหนเอากาบอกบ่
ในใจเราเนี่ย
เออบ่บ่นั่นใจแล้วพี่น้องมันฮู้อยู่นี่
อันนี้ครับ
เสียข่อยรอดพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นฮู้เบิดว่าอาจารย์เปียกนี่คุยผู้ใดคุยผู้ใดเนี่ย
แอดมินแอดมิน
เออเออบ่ได้เว้าข่อยบ่ได้เว้าเด้อ
บ่รู้เด้อ
ข่อยบ่ได้เว้าผู้ใดว่าปะ
โอ้ดี
ผู้ใดว่าข่อยบ่ได้บ่จักเด้อพี่น้องจักเสียงเสียงปริศนาของยาเนี่ย
คนนี้ผู้เดียวนะครับ
บ่
ผมเกี่ยวเด้อ
ผู้ใดล่ะกล้าเอ่ยชื่อเขาบ่
ฮะ
กล้าออกชื่อบ่
ซื้อหยังครับผม
ชื่อหยังอ่ะ
แนะนำให้น้อง
กล้าเว้าชื่อบ่เมียเจ้าของอ่ะ บ่กล้าเว้าชื่อเมียเจ้าของจัดเปียกโอ้ขี้ได้หาคันเขาเจ้ามาได้ยินเขาเจ้าเครียดขนาดนี้เนี่ย
มาอยู่นี่แหละครับ
บ่
นั่นเลย
โอ้ มาอยู่นี่ไอ้เออเพราะว่าอาจารย์อาจารย์นี่ก็พอแล้วอาจารย์นี่ก็พอแล้ว เอฟ ซี มันฮู้แล้วซ้ำเนี่ย ยังก็ว่ามายุรียังก็ มายุรียังก็นามสกุลไหม
มาอยู่ดี
สีหาโมก มายุรีสีหาโมก
มันก็เที่ยวทำสลามันหลายบ่ได้
ผมไม่ได้เว้าอีกเนี่ยครับเราเว้าอีกเนี่ยงานพี่น้องที่ได้ยินดอก
ป้า
เป็นบางทีละ
เราก็ป่วยต่อโรงพยาบาลเราพาผมเลย
เพิ่นก็สิเขามาฟังเพิ่นก็สิว่าเขาเบิ่งที่เพิ่นก็สิยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เพิ่นก็สิบิดท้ายบิดคอยเลยเพิ่นนะ เพิ่นบ่ได้ยินเขาว่าเพิ่นก็เพิ่นก็สิบิดท้ายบิดคอยเลยเพิ่นนะ
เป็นแห่งหาเป็นแห่งหาเลี้ยงเขา
เออบ่หาเรื่องที่ดีบ่ โอ้คนผู้ดีเนาะ ธรรมดาแล้วเขาหาเรื่องเขาก็ฮักกันละ คนมาหักเขาบ่หาเรื่องเลยเขาที่อยู่ซื่อๆเขาที่อยู่เงียบๆเอาแต่เจ้าที่เฮ็ดหยัง
เขานั่นนะ
เออ
เขาเนี่ยเต้าเขาเลยนะ
บ่ฮักเขาบ่ฮักแห้งบ่ ฮักแห้งล่ะเนาะ เพิ่นก็ฮักอันล่ะเพิ่นก็จังได้เครียดหาเรื่องเครียดคู่มือธรรมดาล่ะ คันคนคันคนบ่ฮักมาหยังก็เขาบ่หัวซ่าได้เขาแต่แต่ที่เฮ็ดหยังเลย มันจะคุยกับผู้สาวเขาก็บ่สนจังซี่
งานของบ้าน
สิประมาณนั้น พี่น้องเอ้ย มาเผาจันเปียกมื้อนี้
ไป ยังไปเขาสั่งมาก็ไปในใจ บ่เดี๋ยวไปเขาเขาว่าเกิดว่าจะไปเขาไปเขาไปเขารู้เลยบ่เขาไปเรื่อยเราไม่กล้า
จันเปียกกำลังแต่งตัวพี่น้อง
เป็นน้อง
อาจารย์เปียกแต่งตัวแล้วเขาจะพาอาจารย์เปียกไปเต้นนั่นนาฮันหมอลำครับ
เดี๋ยวไปดูหมอลำหมอลำอยู่ใกล้
มื้อนี้เป็นมื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนครับมื้อนี้
เต้าที่อยู่ฟังไหนตู้ลำโพงฟังไหน
อยู่คนละฝากเลยเฮา
ฮะ
อยู่คุมเชิงคนละฝากเฮา
เต้าที่อยู่ฟังขวาหรือฟังซ้าย
คอยคอยจะเอาอยู่อยู่ฝั่งซ้ายเฮา
กระสันกระสันกระสันอะไรที่อยู่ฟังขวานะ
อ่าจะอยู่ฝั่งขวา
ตัวที่อยู่ฟังซ้ายก็เป็นเต้าเต้าเมฆบ่
เนี่ย
แล้วตอนผมอยู่ตรงกลางเนี่ย
มื้อนี้เขาจะขี่รถบัสไป
เมาเมารถบัสเสียหนุ่ยครับ
เขาจะขี่เขาจะขี่รถบัสไปเบิ่งหมอลำครับมื้อนี้ เขาจะเอารถบัสแม่ลำไยไปเบิ่งหมอลำครับ บ่ได้ได้บุญบ้านเฮามันต้องยิ่งใหญ่ตัว
คือว่าบุญไฟพอกันด้วยครับมื้อนี้
ฉัน ฉันสิแพ้เพิ่นเด้
บุญไฟบ้านแพงบ้านบุญไฟไงครับ
ก็ไปให้กำลังใจกันซื่อๆพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจกันครับนั่นไปให้กำลังใจ นักดนตรี ผมสิไปให้กำลังใจอาจารย์โจจักริน ผู้บรรพาผมมาอยู่สาวน้อยพี่น้อง คันบ่มีเลาผมก็บ่ได้มาอยู่นี่พี่น้องก็บ่ได้รู้จักต้าวเบิร์ดต้าวเบ็ด
เมื่อยกับเมานี่ใส่กัน
ก็บ่ได้ ผมก็บ่ได้มาอยู่นี่
บ่อยู่
ก็บ่มีสิบ่กับผมก็สิบ่มี เอฟ ซี รู้จักหลายปานนี้
มันขึ้นใครเนี่ยบ่
เพราะฉะนั้นผม
ว่าไอ้ไอ้ไซเจ้าของเลยบัดนี้
ส่ำอ้ายเจ้าของ
ทำไอ้แท้ๆก็
อ้ายแท้ๆแหละ มีหยังก็โทรหากันปรึกษากัน ต้องไปหาเลาครับต้องไปเบิ่งเลาเพราะว่ามันอยู่ไกลนะ
เฮ็ดเป็นฉากไว้จั่งใดก่อ
ฮะ
ว่าเราสิพิมพ์ว่า
ไสมานี่
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮาก็กุมเฮ็ดกันได้เท่าแรกเฮาก็เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเฮาก็กุมเฮ็ด
บ่เราสิบันทึกบันทึกให้มันเป็นอันนั้นแหม
เป็นฉากอะ
เออว่าหมายถึงว่าอั่นให้มันเป็นขึ้นมาอั่นเป็นอัลบัมแหม
แล้วมันต้องเข้ามาตัวนี้ตัว list เนี่ย
ลิสต์อันใดนี่บ่
list เนี่ย ภาษาอังกฤษภาษาปากีสเนี่ย list เนี่ยคำว่า list เนี่ย เฮาก็กด select บัดนี้
ลิสต์แล้วก็กด ตัวนี้
เนี่ยนะ select select เฮาก็กดใส่เนี่ย set set list หนึ่ง
โอ้นี่บ่ตัวตารางแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อบ่
ก็เปลี่ยนชื่อแล้วเฮาก็กดโอเคเลย
โอเคครับโอเค
แล้วก็คันแม่นเฮาสินั่นสมมุติคันเฮาสิเพิ่มอีก เฮาก็กดหม้องนี้ หม้องเลขบวกนี่มันมันก็สิเพิ่มมาอีกอ่า
มองบวกกันบ่ โอเคครับ
บัดนี้คันเฮาสิไปเรียงเพลงมาใส่เฮาต้องกดหม้องนี้หม้อง fill เนี่ย
แค่นี้ไอ้เคยบอกเคยจำนี่เคยสอนเนี่ยคือพอจำแน่นอน
หม้อง fill เนี่ย โว้ยภาษาปากีสพร้อมเนี่ยบ่ธรรมดาเด้อไผ
ไอ้เคยบอกเคยนั่นนี่ก็คือพอจำเนี่ยก็คือบ่นั่น
ประมาณนั้น
แล้วก็ลืม
อ๋อประมาณนั้น
สวัสดีครับ
บัดนี้เอามาเลี้ยงไว้ซื่อเฮาจะเฝ้าเฮาจะเฝ้าดึงออกมาบัดนี้ คันแม่นนั่นเฮาไปพ้อเพลงในในนั้นเฮาก็ดึงออกมาบัดนี้ กดแชร์แชร์ไปในเพลงแล้วก็ดึงมาใส่เลย ดึงมาใส่จอเลย มันก็สิลงมาอยู่นั่นเลย ใส่มาพี่
ยินบ่มันมันมันขึ้นมายินบ่เพลงโชว์ยินบ่
อ่าเพลงโชว์สมมติเพลงโชว์คันสมมติเนี่ยว่าอยู่อยู่อยู่ในสคริปต์เพลงโชว์น่ะมันมีเพลงอย่างนี้เฮากดใส่นี่เลยดึงมาเสียมันจะมากี่เลย เออที่มันเพลงอ่ะ
โอ้ยยามยามมันก็เรียนเรียน
คันเฮาคันเฮาสิลบเฮาก็เฮาก็กดแชร์ไว้ เฮากดแชร์ไว้แล้วมันมันสิมีบอกให้ลบกากบาทออกเลย
อ๋อนี่สิ นี่บ่
อ่า ใช้ง่ายอยู่กับสมพอพอใส่อยู่ iPad พี่น้องว่าเรื่อง iPad ครับ เอา ไปโอ้ย iPad มาเฮ็ดอัน โปรแกรมโน้ตคู่มือนี้มันจังสะดวกเพราะว่าเพลงเฮาสิไปหั้นที่เฮาสิไปเล่นตามสคริปต์มันห่าลางเทื่อมัน มันเปลี่ยนได้นะมือต่อมือนะสคริปต์คู่มือนี้เฮาต้องเป็นเพลงที่มันแบบ แบบ จวดๆคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันต้อง ต้องยิ่งใหญ่นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เฮาสิไปเฮ็ดคือผู้อื่นบ่ได้ ฝากพี่น้องติดตาม ใส่ล่ะ เทเลโฟนข่อยอะ มื้อนี้ข่อยได้ข้อมูลมาแล้วโอ้ย telephone ข่อยไลฟ์สดอยู่
คือเราบอกอันบักเขาเอิ้นหยังก็อัน
บ่ได้แท้แหละโทรศัพท์เจ้าของถ่ายคลิปอยู่
อันอันบักติดที่นี่เขาเอิ้นหยังก็
อิหยัง
อันไม้หยังติดที่นี่แหม
อิหยังติดอิหยัง ซื้อมาใช้หยังมันใช้ได้อยู่
จากแล้ว เห็นเพิ่นใส่หนักว่า
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็เสียงดีบ่แฮงนะ
แต่ทำนี่ก็สุดยอดแล้วบัดนี้
อือฮึมันสิติดเพลงบ่ฮึ มันสิติดลิขสิทธิ์บ่ฮึ
โอ้ช่วงว่าหัน ช่วงว่าหันแม่ท่าน
พี่น้องเขามีงานเอ่อเอ่อเอ่อเอ่
ช่วงพักอยู่บ้านว่าหันเบิ่งได้เบิ่งได้อัน
อเออ
ไอ้ยังก็
ไม่เน็ตข่อยเบิดบ่ฮึ
เอเชียนเกมบ่ยังก็
แม่นโอ้ได้หลายเนาะไทยเนาะ
ไทยกัน
เออ
ไทยกันร้องร้องร้องเจ้าภาพกันละ
เออเออเออ
แม่น
สอง
แต่ว่ามีอันมวยอันมวยเนี่ยอ่ะอันหนึงอ่ะที่ว่าเจ้าภาพโกงอ่ะ
เราห้องหัวจะได้เห็นแบบอันตะกร้อที่พ้นไหม
เออ
พี่น้องเขาสิเข้าผับ
มีแต่ก็สี่คน
ไปยืนสามคนอยู่ไหนนี่แต่ว่าอีกคนนึงยืนเสืออยู่หลัง
สำหรับงานผับงานผับเด้อพี่น้องงานผับสิมีสองมิถุนาร้านอีสานลำเพลินเตาปูนนะพี่น้อง
เออโอ้ว่าจะเห็น เฮ็ดไปเนาะ
หก มิถุนาเนี่ยสิเป็นร้านตำนานอีสานพระรามสาม สิบห้าสิเป็นตำนานอีสานยโสธร แล้วก็หกกรกฎาคมพุ่นละ
แบบนั้นครับ
สุขสันต์ขอนแก่นพี่น้อง ประมาณนั้นงาน
เอาหมดแล้วบ่คิวงาน
ประมาณนั้นครับสิประมาณนั้น วันนี้เขามีงานทัวร์กทมที่เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกฮอด
ยี่สิบหกหมอชิด สองครับกทมยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นพระประแดงอาเขต ยี่สิบแปดก็จะเป็นสนามข้างปั๊มปตทหนองก้างปลา ชลบุรีจะเป็นจะจะเป็นชลชลบุรี
แหลมฉบัง
ท่องหลายเลยพี่น้อง ไปไปรอบนี้ อี พี ที่ห้าแล้ว ยี่สิบแปด เอ่อยี่สิบเก้าเขาก็จะอยู่เคหะแหลมฉบัง สามสิบก็จะเขาก็จะไปถ่ายงานกับแกมมี่ พร้อม ครบสุดเลยครับสามสิบเอ็ดก็ ยังว่างเยอะพี่น้องผู้ใดสนใจ พี่จ้างเป็นงานมินิก็ได้หรือเป็นงานเป็นงานมินิแหละครับ งานมินิผับใดอยู่จังหวัดใดที่จ้างเอาโซนเอาโซนกรุงเทพแหละครับ
สนใจ สนใจจะติดต่อเลยครับ
ติดต่อเลยครับ หนึ่งคือกันวันที่หนึ่งมื้อนี้ งานมินิยังรับครับแล้วก็วันที่สองก็มีมินิอยู่นี่แหละร้านอีสานลำเพลิน
เตาปูน
อีสานลำเพลินนั่นนะที่สามก็สิเป็นวงใหญ่ สิเป็นวัดหนองเอียงบือ ตำบลบ้านบึงนี่ศรีราชาชลบุรีโอ้ชลบุรีท้องหลายพี่น้อง ที่ก็จะเป็นสนามข้างโรงงาน แอล จี ปลวกแดง ระยอง
ระยอง
ห้าก็จะเป็นซอยวัดอุทัยพระรามเก้าพี่น้อง หกเจ็ดแปดเก้า ว่างครับ รับงานมินิครับ สิบจะเป็นมอชิดสองครับ สิบเอ็ดจะเป็นรามคำแหง หนึ่งแปดศูนย์ สิประมาณนี้ครับขันบ่ขันบ่มีอย่างเปลี่ยนแปลงกันสิประมาณนี้ซะก่อนคิวงาน คร่าวๆ พี่น้อง ผู้ใดฮู้จัก หรือว่ามีเครือญาติเป็นคนเฮ็ดผับเฮ็ดหยังอยู่ในกรุงเทพก็จ้างทีมงานสาวน้อยเฮาได้ครับ หรือสิจ้างต้าวเบิร์ดไปดีดเบียดซื่อๆก็ได้ครับ <laughs>
อ่าช่วงนี้เฝ้าเริ่มเริ่มติดต่อด่วนเลยครับเด็ด
งานเฮาก็ งานเฮาก็งานเฮาก็สิมีส่ำนี้ฝากฝากงานไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเอ้าโอเคคลิปนี้เฮาไว้ส่ำนี้ครับ
จ้างรถไปส่งเลยเด้อ
จ้างรถไปส่ง <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับหาที่พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ